สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอมจะพาไปเที่ยวจ้า ไปเที่ยวระยองนะคะ วันนี้จะไปรับรถกับพี่ๆจัดซื้อนะคะ นี่ไปคันนี้เลย ไปดูกันนะคะ ว่าจะมันแค่ไหน ไปเลยจ้า และนี่ค่ะ แอมไปกับใครนะคะ นี่จ้า พี่ก๊อตจ้า พี่ก๊อตจัดซื้อแล้วก็มีคุณลุงสุดหล่อของเราด้วยนะคะ เราจะไประยองกันค่ะ Let's go ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มาถึงด่านเก็บเงินกันเนาะ
บางพระ
อ่า ด่านบางพลัดแล้วจ้า จัดไป แล้วก็จ้า ไปต่อค่ะ
ที่ไหน
ตอนนี้ถึงไหนไม่รู้ค่ะ แต่ว่าเราเจอรถแปลกๆ นี่ อ๋อ หางโรเบต นี่เจอหางโรเบตเราเจอ ผู้ร่วมทางเยอะแยะเลยแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแหลมฉบังแล้วนะจ๊ะ นี่แหลมฉบังสองกิโล ขับกันยาวๆเลยค่ะ หิวข้าวไหมคะพี่ <laughs> ยังยังโอเค ได้อยู่ ตอนนี้สิบโมงครึ่งแล้วค่ะ ไปกันต่อเลยจ้า อ่า ด่านเก็บเงินอีกแล้วนะคะ ด่านเก็บด่านโป่งจ้าตรงนี้ จ่ายเงินเขาไปจ้า เท่าไหร่เอ่ย สี่สิบบาทค่ะ รอเงินพันหน่อย ตรงนี้ด่านโป่งนะคะ ไปต่อจ้า เราก็จะเลี้ยวขึ้นไประยองกัน ตอนนี้เหลืออีก ยี่สิบสี่ กิโลก็จะถึงแล้วค่ะ ไม่ไกลไม่ไกลเนาะ วันนี้อากาศดีท้องฟ้าแจ่มใส ตอนนี้นะคะมาถึงปั๊มแล้ว เราจะเติมน้ำมันรถด้วย แล้วก็เติมน้ำมันใส่ถังด้วยนะคะ เพื่อจะไปเติมสิบล้อใช่ไหมพี่
สิบล้อพ่วง
สิบล้อพ่วงของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็เช็คนะคะว่า ที่อยู่ของเราถูกหรือเปล่า ถ้าถูกปุ๊บ ก็ออกจากที่นี่ได้ เรียบร้อยค่ะ คาดเข็มขัดแล้วเราก็พร้อมออกเดินทางกันแล้ว ไปเลยจ้าอีกหนึ่งกิโลก็จะถึงแล้วค่ะ นี่จ้ะเราจะมา spoil ให้ลูกค้าดูนะคะพี่ๆนี่เป็นดัมคันนี้ เป็นพวกแม่ลูกนะคะ สวยมากเป็นปีหกห้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอตัวจริงกัน นี่ในอีกสิบนาทีนี่แหละ โอเคตื่นเต้นมาก ไปกันจ้า นี่ค่ะเรามาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเตรียมเติมน้ำมัน เติมน้ำมันกันจ้ะ นี่ เช็คน้ำมันเครื่องก่อน
โอ้มีแค่นี้นะเฮ้ยนี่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 
มีเยอะอยู่เนาะ
นี่สายอยู่เลย นี่สายเดียวเลย เออมี มีน้ำมาน้ำ
เติมหม้อน้ำเหรอคะ
มีครึ่งหนึ่ง
อ่า มีครึ่งหนึ่ง นี่ค่ะ เรามาถึงตอนเที่ยงเป๊ะเลยนะคะพี่พี่ ร้อนมาก แล้วตอนนี้ก็มาหลบแดดอยู่ใน ห้างค่ะ เป็นหางพื้นเรียบของใครไม่รู้ แอมก็คือ ยืนได้พอดีตัว เออ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำรถออกไปจากตรงซองนี้นะคะ แล้วเราจะไปถ่ายรูปให้พี่ๆดูค่ะว่าจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวเรายกดำให้ดูด้วยนะ นี่กำลังจะออกไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ ทำการยกดำแล้ว เดี๋ยวเรารอตัวลูกนะคะ ว่าจะยกได้ไหมไปดูกัน นี่ค่ะพี่ก๊อตทำการเติมน้ำมัน อยู่ในถัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นหกค่ะ <laughs> หยอกหยอก เมื่อกี้ยกตัวแม่ไปแล้วนะคะพี่ แต่ว่าตอนนี้ ตัวลูกมันยกได้ปกตินะ แต่ว่า เมื่อกี้ทำการ เนี่ยดันสายอันเนี้ย เข้าไปเนี่ยจนน้ำมันมันแบบ ไหลออกมาเยอะเลยเนี่ยเพิ่งไปล้างมือมาล้างแทบไม่ออก แล้วก็ดันไม่เข้าด้วยประเด็น สามคนยังไม่อยู่นะคะ ต้องกลับไปที่บริษัทแล้วก็ช่วยกันดันเข้าไปเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราถ่ายให้ดูประมาณนี้ก่อน ไปจ้า